ผัวเมียหลังเที่ยงคืนเงียบกิ๊บคุณหญิงชลาสวัสดีครับ คงจะเจ็บใจเจ็บอกอุ้ย มันเป็นอะไรทำไมเทวดามันแข็งอย่างนี้ทำไมทนายมันเก่งอย่างนี้ ทำไมทนายมันเก่งอย่างนี้ทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลยเปล่าครับไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะกระบวนการมันเป็นอย่างนั้น พี่ไมโฟนสวัสดีครับ คุณอัตพลสวัสดีครับ อ่ะถูกต้องครับพี่อัตพล กระบวนการมันเป็นอย่างนั้นกระบวนการยุติธรรมมันยังไม่เสร็จสิ้น กระบวนการยุติธรรมมันยังต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อหรือสอบปากคำเพิ่มเติมยังมีการกรณีที่ต้องส่งเอกสารทั้งหมดไปที่ภาคพี่โบสวัสดีครับ พี่โบครับวันนี้มีคนเสียหมาไปแล้วครับ มีคนเสียหมาแล้วครับ ไปให้ข่าวซะเป็นเอิกกระเลิก ดำแจ๊ะโดนแน่วันนี้ไอ้หมาขาลีบบอกจะไปยืนให้กำลังใจ ป๋าติโทไม่เห็นหมาขาลีบสักอันนะ <laughs> นะทุกท่านครับนะเออ สุดท้ายดำแจ๊ะไปเที่ยวนะครับพี่ไมโฟนสวัสดีครับนะ โอ้ยไม่เห็นหมาขาลีบสักตัวครับพี่ยืนอยู่ข้างถนนดูก็ไม่เห็นมีหมาขาลีบบางตัวมายืนแถวนั้นนะ มึงจะไปหาพระแสงของเงาอะไรกับมึงเหรอ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ ผมว่างผมจะเดินทางไป ให้กำลังใจด้วยการยืนยิ้มนะครับผมจะเดินทางไปให้มันมีความเอ่ออับอายให้มันมีความรู้สึกเอ่อที่มันต้องเจ็บปวดเหมือนกับผม สุดท้ายเราเจ็บปวดอยู่คนเดียวนะเราอ่ะ คุณเพียงกายคุณเราพบกันได้แค่ฝันสวัสดีครับ คุณอนุรักษ์สวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผมคุณจารุณี นะทำอะไรก็เป็นแต่ข่าวลือนะครับนครนายกก็ข่าวปลอมของปลอมอะไรก็ไม่รู้ นะฮะอะไรก็ไม่รู้ครับทุกท่าน อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะต้องออกมาขอโทษด้วยนะ <laughs> หรือวันนี้จะไม่มีใครขึ้นครับ หน้าแหกกันเป็นแถวๆหน้าแหกหน้าแตกกันเป็นแถวๆครับพี่น้อง ดูซิว่าจะมีใครขึ้นมาเล่นไหมไอหมาชิวาว่าสวนยางเหมือนกัน เล่นไปเยอะ เกทับเขาไปเยอะ ถมถุยเขาไปเยอะเป็นไงครับ <coughs> เป็นไงครับ ทำอะไรเขาได้ไหมครับ ทำอะไรดำแจ๊อีแลอีกาได้ไหมครับ นะฮะจะรออะไรกันแล้วครับพี่น้องครับจะรออะไรครับพี่น้องครับอีโมจิขำต้องมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ว่าทำไมแปลกจังเลยไอ้ฝั่งนั้นมีแต่ของปลอม ทำไมฝั่งนั้นมีแต่ของปลอมมีแต่คนคิดคุยมีแต่คนน้ำลายครับ เนาะพี่คิวดับเบิลยูสวัสดีครับคุณวันเพ็ญคุณไอวี่บราวน์นันทการสวัสดีครับพวกพี่จะรออะไรล่ะครับพี่สมชาญ ต้องอีโมจิหัวเราะขำๆแล้วนะครับมีแต่ของปลอมไม่ปลอมก็น้ำลายไม่น้ำลายก็ขี้โม้ไม่ขี้โม้ก็หัวขี้เลื่อย โอ้โหวันนี้ดำแจ๊มีความสุขครับ ดำแจ๊มีความสุขครับไปเที่ยวให้มีความสุขนะไอ้น้อง น้องไปกินไปเที่ยวให้มีความสุขบอกให้พวกคนบางคนแม่งอกแตกตายคุณสุกัญจาสวัสดีครับพี่อภรสวัสดีครับ สมน้ำหน้าเนี่ยกูนั่งรอแต่เช้าเนี่ยจะดูได้ว่ามีใครจะเล่นคอนเทนต์ไหมเงียบกิ๊บพี่น้องครับ เงียบกิ๊บเลยครับไม่ว่าจะเป็นไอ้กากเดนเงียบกิ๊บ นะฮะเงียบกิ๊บ ก็ผมบอกแล้วว่าเทคนิคชั้นสูง นะครับมันเป็นเทคนิคชั้นสูงทนายประจำตระกูลอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้แต่ผมมีเทคนิคชั้นสูง คุณอ้อมน้อยสวัสดีครับคุณวาริดา นะพี่หนุ่มใหญ่ เอาละสิทีนี้จะทำกันยังไงล่ะสิกระบวนการแก้เซ็งเนี่ย พี่น้องครับ ไอ้กระบวนการโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะทำกันยังไงครับ ไอ้ที่รวมตัวกันเป็นกระบวนการโจ๊กเกอร์ออกมาพูดนั่นพูดนี่โอ้ยข่มขู่ถมถุยสารพัดสารเพ เอาละสิไม่เป็นไปตามที่ตัวเองพูดจะตอบ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนอย่างไรคุณแม่ลูกสองสวัสดีครับ ชิปหายแล้วดำแจ๊ไปเที่ยว งานเข้า ไอ้ที่กูพูดไว้เยอะตั้งเป็นเป็นเดือนๆเป็นปีๆไอ้ที่กูพูดไว้ตั้งเจ็ดแปดวันว่าดำแจ๊โดนแน่วันที่สามสิบเมษายนซวยแน่ดำแจ๊ซวยแน่ พี่น้องครับน้ำลายล้วนๆน้ำลายล้วนๆเลย เสียหมากันเป็นแถวเลย เสียแพะยังไม่เท่าไหร่นะครับเสียหมาไปด้วยนะครับ นะฮะพี่ราชออนบอกว่าดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับลองรีบได้ ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับเพื่อนสาวได้ <laughs> กูละขำ บอกตรงๆนะ เลิกเล่นข่าวลือข่าวปลอมได้แล้ว ถ้าอยากจะได้ข่าวจริงให้มาเอาที่นี่ นะนะนักกบสวัสดีครับคุณตองสวัสดีครับคุณแชล่มสวัสดีครับ คือพวกมึงเนี่ย ปั้นแต่ข่าวพ่อแม่ทำงานอยู่โรงน้ำแข็ง คือปั้นน้ำแล้วก็ให้เป็นตัวขึ้นมาเสร็จสุดท้ายแล้วก็ละลายครับคุณนานาซอรี่สวัสดีครับ เรามาลองดูกันนะครับวันนี้จะมีหมาตัวไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบ จะมีไอ้พวกไอ้เฮิบนะครับสมัยก่อนมันมีคนชอบใช้คำว่าไอ้เฮิบไอ้เงิบเนี่ยนะครับไอ้เฮิบนะครับ นะ นะครับอ่านะครับบอกว่าดำวันนี้ต้องถูกขังนะฮะนะดำไปเที่ยวซะงั้นเนี่ย <laughs> กูมีเอสวัสดีครับนะครับผมไม่รู้จะใช้คำไหนนอกจากคำว่าไอ้เฮิบ นะไอ้น้ำลายนะครับผมใช้คำนี้ได้ไหม ไอ้พวกสารพัดสารเพทั้งกลุ่มอะน้ำลายอย่างเงี้ย ขี้โม้ขี้คุย ไม่มีหาอะไรเลยทำให้ เอฟ ซี ต้องไปนั่งเก้อ นะ เอฟ ซี ของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีเขาขึ้นไปทุกวัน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 แล้วครับหลอกซ้ำหลอกซากหลอกซ้ำหลอกซากมีเขาขึ้นไปทุกวันทุกวันกลายเป็น buffalo กราบสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องประชาชนของฝ่ายนั้นนะครับ ตื่นได้แล้วครับทุกท่านครับตื่นได้แล้วครับ พวกคุณตื่นได้แล้วครับเมื่อไหร่พวกคุณจะตื่นจากความไม่รู้ตื่นจากความถูกหลอกลวง เมื่อไหร่จะถอนการติดตามพวกนั้นออก เอ เอ บี บี สวัสดีครับคุณสมชายสวัสดีครับ เมื่อไหร่พวกคุณจะตื่นจากความไม่จริง เมื่อไหร่คุณจะหลุดจากความเป็นเครื่องการเป็นเครื่องมือของพวกเขา